ในเดือนที่สามหลังจากที่บุตรชายของ วาย ไอ เอส อาร์ เอ อี แอล ออกจากแผ่นดินมิสราเอลในวันนี้พวกเขามาถึงถิ่นทุรกันดารแห่งไซนัย เพราะพวกเขาออกเดินทางจากเรฟิดิมและมาถึงถิ่นทุรกันดารแห่งไซนัยและตั้งค่ายในถิ่นทุรกันดาร ดังนั้น วาย ไอ เอส อาร์ เอ อี แอล จึงตั้งค่ายที่นั่นต่อหน้าภูเขา และโมเสสขึ้นไปหาเอโลฮิมและยะโฮวาทรงเรียกเขาจากภูเขาตรัสว่า นี่คือสิ่งที่เจ้าจะต้องพูดกับวงวานของ วาย เอ เอ คิว โอ บี และประกาศแก่บุตรชายของ วาย ไอ เอส อาร์ เอ อี แอล เจ้าได้เห็นสิ่งที่เราทำกับชาวมิสราเอลและเราแบกเจ้าบนปีกนกอินทรีและนำเจ้ามาหาเราเอง และบัดนี้หากเจ้าเชื่อฟังเสียงของเราอย่างขยันขันแข็งและรักษาพันธสัญญาของเราแล้ว เจ้าจะเป็นสมบัติอันมีค่าของเราเหนือประชาชาติทั้งปวงเพราะแผ่นดินโลกทั้งหมดเป็นของเรา และเจ้าจะเป็นอาณาจักรแห่งปุโรหิตและประชาชาติที่แยกตั้งไว้สำหรับเรานี่คือถ้อยคำที่เจ้าจะต้องพูดกับบุตรชายของ วาย ไอ เอส อาร์ เอ อี แอล และโมเสสมาและเรียกผู้อาวุโสของประชาชนและวางถ้อยคำทั้งหมดนี้ไว้ต่อหน้าพวกเขาซึ่งยะโฮวาทรงบัญชาเขา ประชาชนทั้งสิ้นก็ตอบพร้อมกันว่าสิ่งทั้งปวงที่พระเยโฮวาตรัสไว้เราจะกระทำตาม ดังนั้นโมเสสจึงนำถ้อยคำของประชาชนกลับไปทูลพระเยโฮวา และยะโฮวาตรัสกับโมเสสว่าดูเถิดเรามาหาเจ้าในเมฆหนาเพื่อให้ประชาชนได้ยินเมื่อเราพูดกับเจ้าและเชื่อเจ้าตลอดไปและโมเสสรายงานถ้อยคำของประชาชนต่อยะโฮวา และยะโฮวาตรัสกับโมเสสว่าไปหาประชาชนและชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์วันนี้และพรุ่งนี้และพวกเขาจะซักเสื้อผ้าของพวกเขา และจะเตรียมพร้อมภายในวันที่สามเพราะในวันที่สามยะโฮวาจะเสด็จลงมาบนภูเขาไซนัยต่อหน้าต่อตาประชาชนทั้งปวง และเจ้าจะทำเขตแดนสำหรับประชาชนรอบๆโดยกล่าวว่า จงระวังตัวเจ้าเองอย่าขึ้นไปบนภูเขาหรือแตะต้องเขตแดนของมันผู้ใดแตะต้องภูเขาจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอน ไม่มีมือใดจะแตะต้องมันแต่เขาจะถูกขว้างด้วยหินหรือยิงด้วยลูกศรอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์เขาจะไม่มีชีวิตเมื่อแตรเป่ายาวให้พวกเขาเข้าใกล้ภูเขา และโมเสสลงมาจากภูเขาหาประชาชนและแยกประชาชนออกมาและพวกเขาซักเสื้อผ้าของตน และท่านกล่าวแก่ประชาชนว่าจงเตรียมตัวให้พร้อมภายในวันที่สามอย่าเข้าใกล้ภรรยา และต่อมาในวันที่สามตอนเช้ามีฟ้าร้องและฟ้าแลบและเมฆหนาทึบบนภูเขาและเสียงแตรเขาแก่ดังมากและประชาชนทั้งหมดที่อยู่ในค่ายตัวสั่น และโมเสสนำประชาชนออกจากค่ายเพื่อพบกับเอโลฮิมและพวกเขายืนอยู่ที่เชิงเขา และภูเขาไซนายมีควันทั้งหมดเพราะยะโฮวาเสด็จลงมาบนนั้นด้วยไฟและควันของมันขึ้นไปเหมือนควันของเตาหลอมและภูเขาทั้งหมดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และเมื่อเสียงแตรเขาแกะดังยาวนานและดังขึ้นเรื่อยๆโมเสสพูดและเอโลฮิมตอบท่านด้วยพระสุรเสียง และยะโฮวาเสด็จลงมาบนภูเขาไซนายบนยอดเขาและยะโฮวาเรียกโมเสสขึ้นไปบนยอดเขาและโมเสสขึ้นไป และยะโฮวาตรัสกับโมเสสว่าจงลงไปและเตือนประชาชนเกรงว่าพวกเขาจะฝ่าฟันเข้าหายะโฮวาเพื่อดูและหลายคนในพวกเขาจะล้มลง และให้ปุโรหิตที่เข้าใกล้ยะโฮวาแยกตัวออกมาด้วยเกรงว่ายะโฮวาจะทำลายพวกเขา และโมเสสกล่าวแก่ยะโฮวาว่าประชาชนไม่สามารถขึ้นไปยังภูเขาไซนายได้เพราะพระองค์ได้เตือนเราแล้วว่าจงทำเขตแดนรอบภูเขาและแยกมันออกมา และยะโฮวาตรัสกับท่านว่ามาจงลงไปแล้วขึ้นมาเจ้าและอาโรนด้วยกันแต่อย่าให้ปุโรหิต และประชาชนฝ่าฟันขึ้นมาหายะโฮวาเกรงว่าพระองค์จะทำลายพวกเขา และโมเสสลงไปหาประชาชนและพูดกับพวกเขา